สวัสดีค่ะ พิมพ์จากครัวบ้านพิมนะคะ ในวิดีโอที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะ พิมก็มักจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาทำอาหารเป็นกับข้าวซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ พิมจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารจานเดียวกันบ้างค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นคิวของบะหมี่ซี่โครงหมูอบนะคะ ที่เราจะทานคู่กับผักคะน้าลวก เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกับวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทอดหมูกันก่อนนะคะ เราก็ตั้งกระทะบนเตานะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปทอดเลยค่ะ ซี่โครงหมูเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ทอดให้สุกนะคะ เราทอดให้แค่พอข้างนอกเหลืองๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปตุ๋นต่อนะคะ ระหว่างทอดนะคะ ก็ระวังน้ำมันกระเด็นนิดนึงค่ะ แล้วพอด้านล่างนะคะ เริ่มเหลืองนะคะ เราก็กลับด้านบนลงทอดค่ะ เราใช้เวลาทอดประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ แล้วพอซี่โครงของเราเหลืองเนี่ยนะคะ เหลืองประมาณนี้ก็พอค่ะ แล้วเราก็ตักใส่กระชอนนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกันต่อค่ะ แล้วเราก็มาผสมซอสมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแดงมิตรผลค่ะ เกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูที่เราทอดไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันอีกที ได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็หมักเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วในระหว่างที่เราหมักซี่โครงหมูเนี่ยนะคะ เราก็จะมาหั่นคะน้ากับต้นหอมเตรียมเอาไว้เลยค่ะ สำหรับคะน้านะคะ พิมพ์เลือกใช้เป็นคะน้าต้นใหญ่ค่ะ ส่วนโคนที่แก่เนี่ยนะคะ เราก็ปอกเปลือกทิ้งออกไปสักหน่อยค่ะ แล้วส่วนใบนะคะ ถ้าใหญ่เกินเนี่ยนะคะ เราก็กรีดกลางนิดนึงค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ส่วนต้นหอมนะคะ หลังจากที่เราตัดโคนทิ้งแล้วก็ลอกใบเสียทิ้งแล้วนะคะ เราก็มาซอยไว้เป็นละเอียดละเอียดนิดนึงค่ะ พอซี่โครงหมูของเราหมักได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาซี่โครงหมูมาเทใส่หม้อที่เราจะใช้ตุ๋นค่ะ แล้วก็เทน้ำเปล่าตามลงไปค่ะ จากนั้นเราจะนำไปตุ๋นด้วยไฟอ่อนเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการตุ๋นซี่โครงหมูเพื่อที่จะทำซี่โครงหมูอบเนี่ยนะคะ ตอนแรกเราจะใช้ไฟแรงก่อนค่ะ พอน้ำในหม้อเดือดนะคะ เราก็หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อแบบเผยอไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อไปเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างนั้นเราก็จะมาเจียวกระเทียมกันนะคะ ก็เทน้ำมันสำหรับเจียวกระเทียมลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ ในการเจียวกระเทียมเนี่ยนะคะ พิมแนะนำให้ใช้ไฟกลางค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนเนี่ยถึงแม้กระเทียมเจียวจะเหลืองนะคะ แต่ว่ากระเทียมเจียวจะมีลักษณะอมน้ำมันค่ะ กระเทียมเหลืองนะคะ เราก็ดับไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ตักเฉพาะกระเทียมขึ้น ต่อมาเราก็จะมาลวกคะน้ากับบะหมี่กันนะคะ เราก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟรอเดือดค่ะ โดยใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ พอน้ำเดือดเนี่ยเราก็ใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ พอคะน้าเปลี่ยนสีเริ่มสลดนิดนึงนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลย แล้วเราก็จะมาลวกเส้นกันต่อนะคะ โดยที่เราจะใช้น้ำเดิมค่ะ แต่ว่าเส้นที่เราใช้วันนี้เนี่ยนะคะ มันเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งลวกทีละครึ่งนะคะ พอน้ำเดือดจัดนะคะ เราก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปเลยค่ะ ลวกประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ พอเส้นของเราสุกใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ใช้กระชอนช้อนขึ้นเลยค่ะ หลังจากที่เราลวกบะหมี่แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปคลุกเคล้ากับเส้นบะหมี่นะคะ พอผ่านไปครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ซี่โครงหมูของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็หยิบคะน้านะคะ ใส่ไปที่จานค่ะ ตามด้วยเส้นบะหมี่นะคะ ชอบมากใส่มากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซี่โครงหมูที่เราอบไว้นะคะ ราดน้ำนิดนึง แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ ใส่ต้นหอมซอย แล้วเราก็จะได้บะหมี่ซี่โครงหมูอบออกมาหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะขั้นตอนเยอะนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ พิมก็อยากให้เพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ แล้วพบกับพิมกับเมนูอร่อยจากน้ำตาลมิตรผลในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ